สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพรรี่ไพรวัลย์เคลื่อนไหวล่าสุดฟาดไม่ยั้งคนศีลเสมอกันจัดหนักลงครึ่งพระครึ่งฆราวาสเรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหลังจากที่พระชาตรีเหมพันธ์เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารวัดไทยในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กประเทศรัสเซียพูดถึงแพรรี่หรือไพรวัลย์วรรณบุตรว่าอีแพรรี่ตอนบวชมันเหมือนจะเป็นนักวิชาการทางพระพุทธศาสนาคิดว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแต่ในที่สุดก็สึกซึ่งอาตมาก็ไม่ได้ว่าแต่อาตมามองว่าพฤติกรรมของอีแพรรี่เป็นการดิสเครดิตพระพุทธศาสนาไม่ได้ทำให้พระพุทธศาสนาดีขึ้นถ้าเราเคยอยู่ที่ไหนเราไม่ควรเหยียบย่ำสถาบันที่เราเคยได้ข้าวได้น้ำจนทำให้ต่อมาแพรรี่ต้องออกมาไลฟ์สดฟาดกลับถึงพระชาตรีและแพรรี่ยังไปออกรายการโหนกระแสพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นด้วยล่าสุดแพรรี่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าดิฉันเห็นแล้วนะคะอีลุงครึ่งพระครึ่งฆราวาสมันเขียนบทความถึงดิฉันแค่มันขึ้นต้นว่ากราบนมัสการอรัชชีที่เคารพดิฉันก็ไม่คุยกับมันแล้วค่ะป่วยการที่จะพูดกับคนแก่ที่สมองทึบแบบนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะคะโคย่อมไปสู่สำนักของโคเช่นกันค่ะดิฉันเสริมว่ากระบือก็ย่อมไปสู่สำนักของกระบือค่ะอรัชชีย่อมคบหาอรัชชีพวกอธรรมวาทีย่อมสองเสพด้วยอธรรมวาทีคนชื่นชมคนเช่นไรก็มักเป็นคนเช่นนั้นแหละค่ะโบราณว่าคนศีลเสมอกันมันจึงอยู่ด้วยกันได้ถ้าคนไม่ประพฤติตัวแบบเดียวกันมันจะมายกย่องกันหรอคะดิฉันยืนยันอีกครั้งนะคะว่าดิฉันมีข้อมูลการประพฤติอนาจารของพระอรัชชีรูปนั้นเยอะมากๆสร้างเรื่องสร้างราวตั้งแต่สมัยอยู่วัดพุทธปัญญาสั่งการให้ต่อยตีทำร้ายพระรูปอื่นจนเลือดตกยางออกยักยอกเปลี่ยนถ่ายเงินในบัญชีสมัยเป็นรักษาการเจ้าอาวาสจนเงินหายไปจากบัญชีสี่ล้านกว่าบาทอย่างมีพิรุธมีเอกสารอยู่ที่สำนักงานเจ้าคณะตำบลบางเขนนะคะสามารถไปขอดูได้ดิฉันออกจะแปลกใจว่าอีลงเครื่องพระเครื่องฆราวาสนี่มันฉลาดหลายเรื่องนะคะทำตัวสู่รู้เป็นของเบ้งชอบถือพัดโบกไปมาก่อวีรกรรมไปทั่วกลด่าวัดนั้นวัดนี้เช่นที่ทำกับวัดพระธรรมกายบ้างวัดปากน้ำบ้างไม่ว่ากันนะคะในเรื่องการวิจารณ์ตำหนิแต่ดิฉันสงสัยคือกับเรื่องพระอรัชชีนี่อีตะลุงเครื่องผีเครื่องคนดันทำตีเมินเหมือนไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรซะอย่างนั้นหรือแกอาจตั้งใจทำมันก็ได้นะคะสำหรับดิฉันคนพวกนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยมีสติปัญญาอะไรหรอกค่ะขอแค่ความเห็นทางการเมืองต่างจากมันมันก็พร้อมจะกระโดดงับขาหรือแยกเขี้ยวใส่แบบไม่ดูสี่ดูแปดอยู่แล้วดิฉันอ่านบทความของมันแล้วก็ได้แต่สมเพชเวทนานี่ไม่นับเรื่องทำทีมาพูดเรื่องกิริยาสอดสกุลกับดิฉันอีกนะคะกล้ามากมึงโอ้ยแถวนั้นไม่มีกระจกดิฉันไม่อยากรู้กับกระเบื้องไปย้อนดูสิ่งที่ตะลงนี่ทำกันเองแล้วกันนะคะจะรู้ว่าที่ว่ากิริยาสอดสกุลจริงๆมันเป็นยังไงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ